เล่นสนามเด็กเล่นสนุกจังเลยเย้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 
มากมีแฟมิลี่ เย้
สวัสดีครับเพื่อนๆและน้องๆทุกคนวันนี้น้อง Tammy หลังจากที่เรียนว่ายน้ำเสร็จแล้วนะครับก็มาแวะสนามเด็กเล่นศูนย์เยาวชนเลยนี่นะครับ กำลังจะขึ้นไปเพื่อที่จะไปลอดอุโมงค์สไลเดอร์นะครับอุโมงค์สไลเดอร์อยู่ด้านบนนี่เอง เดี๋ยวมาดูด้วยกันว่าลีลาการลอดอุโมงค์ของน้อง Tammy จะเป็นยังไงบ้างมาแล้ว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 นี่ นี่มาเลยครับชอบมากชอบมาก
ไปขึ้นทางเดิม
อ้าวขอต่อรอบ2อีกแต่การขึ้นไปข้างบนของน้อง Tammy รอบนี้จะไม่เหมือนกับรอบที่ผ่านมานะครับเพราะน้อง Tammy จะมาขึ้นตรงนี้นี่ จะเป็นบันไดเวียนนะครับ มีวิธีการขึ้นก็คือจะต้องปีนขึ้นไปทีละขั้นทีละสีจากสีเขียวมาถึงสีแดงจากสีแดงไปถึงสีเหลืองซึ่งตอนขึ้นนะครับมันก็จะหมุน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 ต้องทรงตัวให้ดีนะครับนี่
ไป
น้อง Tammy ใกล้จะถึงสีฟ้าแล้วซึ่งเป็นขั้นสูงสุดนะครับนี่นะครับก็จะต้องจับหลักให้มันมั่นหน่อยนะครับดูสิ
ไปเลยเดี๋ยวตกลูก
เอาละครับถึงขั้นบนแล้ว Tammy กำลังจะเดินไปเดินไปเดินไป นะครับเดินไปเพื่อจะไปข้างบนนี่
เดินไปเดินไป ฮ่า
ดูสิว่าจะไปเล่นอะไรต่อนี่ชี้ให้พ่อดูใหญ่เลยมาเล่นสะพานโยงแน่ๆเลยนี่นะครับ
โอ้
สะพานโยงนี่นะครับมีลูกโซ่อยู่รอบข้างจะต้องทรงตัวให้ดีนะครับ เอาละน้อง Tammy มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดินมาแล้ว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 มาแล้วมาแล้วนี่ ขอกลับไปอีกรอบหนึ่งดูสิ นี่น้อง Tammy เดินกลับมารอบที่2นะครับ ฝึกการทรงตัวนะครับตรงนี้
ไปขึ้นอีกรอบเดียวไป
นะครับ เอาละเดี๋ยวจะไปข้างบนต่อกันเล
ไปลื่นอีกรอบเดียวพ่อจะไปแล้วเร็ว
ย นี
ไปขึ้นไป่
นะครับ ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปข้างบนเลย
ไปขึ้นไปเร็วๆขึ้นไปขึ้นไป
นะครับ
ไปขึ้นไปดิ
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวจะมาดู Tammy ลอดอุโมงค์กันอีกหนึ่งรอบนะครับ
เมื่อวันนั้นล่ะ
ละ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป นี่ ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย แล้วก็เข้าอุโมงค์ไปเลยเดี๋ยวพ่อจะไปรอตรงนู้นนะ นี่มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับ พ่อเกือบมาดักรอไม่ทันเลยดูสิ เอาละทีนี้ก็มาเล่นสไลเดอร์แบบสั้นๆกันบ้างนะครับ นะครับขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลยเอาล่ะ ทีนี้มันจะมี2แบบนะแบบโค้งกับแบบตรงแต่มี่จะเลือกอันไหนดีนะนี่แบบตรงดีกว่าวืด นะนิดเดียวเองสั้นๆนะครับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ
ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง และฝากชมคลิปต่อไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ